สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องปองปาย ค่ะ พี่น้องป้องปาย FC น้องอุ๋งอิ๋งนะคะแล้วก็ FC พลังหลักพลังเงียบทั้งบ่เงียบนะคะ FC ต่างแดนนะคะแล้วก็เป็น FC ทั่วโลกเด้อค่ะ พ่อแม่พี่น้องป้องปายที่เป็น FC แฟนคลับพ่อบอโจยมนินทร์นะคะแล้วก็ FC สาวน้อยเพชรบ้านแพงครูลี JO1 Official ขอกราบขอบคุณพ่อแม่พี่น้องทุกคนที่เขามาชมคลิปนะคะในการที่ครูลีเว้าข่าวเกี่ยวกับอีหลาน้อยชมคลิปแล้วก็กดถูกใจกดไลค์กดแชร์ในช่องครูลี JO1 Official เด้อค่ะเด้อเอามื้อนี้เฮาสิมาเว้าถึงผู้ใดนะคะก็อดที่จะเว้าถึงน้องอุ๋งอิ๋งสาวน้อยรัตนาพรนะคะสาวน้อยผู้มีจิตใจ งดงามนะคะซุปตายืนหนึ่งอยู่ในใจ FC แฟนคลับ พี่น้องฮู้บ่ว่าจากวันนั้นจนถึงวันนี้นะคะเฮาก็เฝ้าชมเฝ้าดูพัฒนาการของน้องอุ๋งอิ๋งมาตลอดเนาะค่ะเนาะ ตั้งแต่ศักยภาพ เริ่มมาสมัครจนมาปัจจุบันนี้ก็สิเห็นว่า FC แฟนคลับติดตามอีหลาน้อยน้องอุ๋งอิ๋งหลายแฮงหลายแฮง บ่ว่าจะในประเทศแล้วก็ต่างแดนอีหลาน้อยโกอินเตอร์มานะคะ หนึ่งเป็นหยังครูลี่จะบอกมีหาหัวข้อนะคะพี่น้องหัวข้อแรกก็คือสิเว้าเรื่องการทำบุญที่วัดนะคะวัดหนองคูเด้อพี่น้องเด้อ อีหลาน้อยชอบเป็นคนทำบุญนะคะคือปีกายน้องก็ได้เฮ็ดบุญกับครอบครัวนะคะบ่ว่าจะมีงานหรือกิจการใดๆนะคะวันเกิดอีหลาน้อยก็ไปทำบุญที่วัดหนองคูนะคะ กฐินปีที่แล้วก็ได้ตั้งล้านกว่านะคะพี่น้อง อีหลาน้อยนอกจากจะทำบุญอยู่วัดหนองคูนะคะครูลี่ก็ได้ไปเห็นวัดหนองคูตอนวันเกิดอีหลาน้อยนะคะจึงได้ฮู้ว่า วัดนี้นะคะอีหลาน้อยเพียรเฮ็ดเพียรทำนะคะด้วยการปฏิบัติสะสมบุญนะคะจึงเอิ้นว่าใจบุญสุนทานเด้อพี่น้องเด้อม่วนเฮาเป็น FC แฟนคลับอย่าลืมไปสนับสนุนวันที่1พฤศจิกายนนะคะก็จะเป็นบุญกฐินที่วัดหนองคูนะคะตั้งองค์กฐินไว้อยู่บ้านอีหลาน้อยของเฮานะคะนี่คือข้อแรกที่ครูลี่อยากจะเชิญชวน เนื่องจากครูลีได้หมื่นผู้ติดตามนะคะครูลีก็จะไปฟ้อนรำในวันนั้นนะ ไปมวนๆนะคะแล้วก็ไปร่วมช่วยทำบุญ ในกองกฐินของน้องอุ๋งอิ๋งนะคะเป็นปีที่2เด้อปีที่2เด้อพี่น้องเด้อนะคะสนับสนุนอีหลาน้อยนอกจากจะเฮ็ดบุญกับวัดนะคะอีหลาน้อยก็ทำบุญกับวัดทุกวัดที่อีหลาน้อยพาพ่อฮักแม่ฮักบ่ว่าจะเป็นวัด หลวงปู่มุนนะคะหรือว่าวัด ที่ว่าเบญจลักษ์นะคะน้องคูน้อยนะคะก็ไปทำบุญนะคะ นอกจากจะทำบุญแล้วข้อที่สอง อีหลาน้อยยังทำบุญเอารายได้จากทิปนะคะพี่น้องเอามาแจกนะคะเอามาแจก ลูกทีมในวงเมื่อถึงวันปิดวงอีหลาน้อยก็สิได้เงินมาอีหลาน้อยก็แบ่งปันนะคะพี่น้องแบ่งปันให้กับทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพงบ่ว่าจะเป็นอาจารย์นักดนตรีสังเกตว่าวันปิดวงนี่คือน้องอุ๋งอิ๋งที่ได้ใจกับ เป็นน้องอุ๋งอิ๋งของมหาชนที่ FC แฟนคลับรักมากมายเนาะพี่น้องเนาะเพิ่นซอยเหลือคนเพิ่นเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่นะคะก็ขาดบ่ได้ต้องขอชมเชยแม่หน่อยกับพ่อเอกที่อบรมสั่งสอนให้อีหลาน้อยเป็นผู้มีจิตใจบุญสุนทานเด้อพี่น้องเด้อเฮาเบิ่งตัวอย่างว่าน้องอุ๋งอิ๋งอายุ18ปีเต็มแต่ทำไมเขาทำได้เนาะพี่น้องเนาะเขาเป็นตาฮักเขาเป็นตาอ่อนซ้อนอ่อนซ้อนฮักแพงแบ่งปันนี่คือสาวน้อยรัตนาพรลูกพ่อบอสโจนะคะพ่อลูกคู่บุญนะคะ พ่อเพิ่นก็จะชื่นชมลูกสาวเพิ่นเด้อค่ะเด้อนอกจากเพิ่นช่วยทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพงเมื่อเพิ่นมีทิปเพิ่นมีรายได้นะคะเพิ่นจะไม่ลืมคณะวงสาวน้อยเพชรบ้านแพงนี่คือน้องอุ๋งอิ๋งนะคะ นี่ก็เป็นข้อที่2ข้อที่3อีหลาน้อยแบ่งปันให้ผู้ใดอีกนะคะอีหลาน้อยน้องอุ๋งอิ๋ง ก็เป็นคนใจบุญสุนทานช่วยเหลือคนแก่คนเฒ่านะคะสังเกตระยะแรกมีคนเฒ่ามาขายบักทั่วลิสงนะคะบักทั่วที่ว่าเพิ่นขายที่เก็บในพืชสวนครัวเพิ่นมาแล้วเพิ่นก็มาต้มแล้วก็ทำเป็นถุงเป็นถุงมานั่งขายอยู่หน้า มองเขาขายตั๋วนะคะอีหลาน้อยไปเห็นอีหลาน้อยก็จะไปเหมาไปซื้อนะคะไม่ว่าคนแก่คนเฒ่านะคะในหลายๆครั้งบ่แม่นครั้งเดียวซึ่งทำเป็นนิสัยของน้องอุ๋งอิ๋งมาตลอดนี่คือความงดงามของหัวใจดวงน้อยๆของน้องอุ๋งอิ๋งพี่น้องเห็นเป็นจังใดคอมเมนต์มาใต้คลิปนะคะว่าคุลี่นี่เว้าถูกบ่นะคะนอกจากจะช่วยเหลือคนแก่คนเฒ่านะคะต่อมาอีหลาน้อยก็ได้ช่วยสร้างบ้านนะคะช่วยร่วมสร้างบ้าน ไปช่วยสร้างบ้านให้กับคนในจังหวัดศรีสะเกษคนแก่ที่ไม่มีบ้านอยู่ได้มีบ้านอยู่อาศัยนกกาต้องมีที่มีรังก็เหมือนคนต้องมีบ้านเนาะพี่น้องเนาะอีหลาน้อยก็เล็งเห็นนะคะอีหลาน้อยก็ร่วมด้วยช่วยกันได้สร้างบ้านให้กับคนที่ไร้บ้านเด้อพี่น้องเด้อบ่มีบ้านสิอยู่นะคะอีหลาน้อยได้ทำเขาเรียกว่าใจบุญสุนทานช่วยเหลือคนที่ด้อยโอกาสเนาะค่ะเนาะมาข้อที่4นะคะนี่ข้อที่4เหรอเด้อค่ะพี่น้องน้องอุ๋งอิ๋งของเรานะคะ ได้ จุนเจือ แจกทานนะคะ แจกทานให้ไผให้สุนัขนะคะ สมมุติว่าพ่อเอกไปจอดอยู่ในหน้าร้านสะดวกซื้อนะคะพี่น้อง น้องอุ๋งอิ๋งก็จะซื้ออาหารให้สุนัขอย่างเช่นสุนัขพิการ ยิ่งน้องอุ๋งอิ๋งเพิ่นยิ่งเหลือโตนนะคะ เพิ่นสงสารนะคะ เพิ่นก็ดูแลทำเป็นประจำให้แต่เพิ่นเห็นนะคะ นี่คือสาวน้อยรัตนาพรที่เป็นคนใจบุญสุนทาน ให้การช่วยเหลือทั้งคนแล้วก็ทั้งสัตว์นะคะพี่น้อง นี่คือการน้องเฮ็ดบุญมาตลอดนะคะ แล้วก็มาขอสุดท้ายอีหลาน้อยนะคะ ได้ทำบุญที่กฐินในวันที่1เด้อพี่น้องผู้ใดว่างก็เชิญนะคะครูลี่ก็สิไปร่วมงานเนื่องจากได้ 10,000 ผู้ติดตามครูลี่จะทำตามที่ครูลี่ได้พูดกับน้อง ถึงแม้ว่าจะยังไม่มีรายได้เด้อพี่น้องเด้อแล้วน้องก็ได้เงินทิปมา น้องได้โพสต์ขึ้นมาเองว่าน้องอยากช่วยผู้ที่น้ำท่วมนะคะ จังหวัดเชียงรายเด้อค่ะเด้อคนที่ได้รับความเดือดร้อนนะคะน้องก็โพสต์ขึ้นมา ซึ่งเป็นความคิดของน้องอุ๋งอิ๋ง แต่ได้ผ่านการปรึกษาแม่นุชนะแม่หน่อยแล้วก็พ่อเอกแล้วก็ครอบครัวของน้องนะคะ นี่คืออุ๋งอิ๋งสาวน้อยรัตนาพรผู้มีใจบุญสุนทานหาข้อที่ครูลี่เว้ามานะคะ ข้อแรกก็จะเป็นการทำบุญกฐินเด้อวันที่1พฤศจิกายนนะคะ ข้อที่2น้องก็เอาทิปนะคะ เอารายได้ที่ได้มาแบ่งปันให้ลูกวงคนละ200คะแนน น้องจะทำเป็นประจำนะคะ ในวันปิดวงน้องก็ให้นะคะ ให้อาจารย์นักดนตรีนะคะ ให้ครอบครัวของสาวหน่อยบ่ว่าเป็นคอนวอยบ่ว่าเป็นหางเครื่องบ่ว่าเป็นผู้ที่เต้นนะคะ น้องให้หมดรวมทั้งคนที่ไม่ได้ได้มาลัยน้องก็จะให้กับทุกคนที่น้องเห็นแล้วก็ดูตามศักยภาพความสามารถน้องสิให้เบิดทุกคนนะคะ เอาละค่ะ เวลาก็มาถึงนะคะ จังใดก็คอมเมนต์มาใต้คลิปเด้อแต่เห็นว่าครูลี่เว้าเป็นจังใดนะคะ หากขาดตกบกพร่องก็ขออภัยไว้ณโอกาสนี้ ขอบคุณที่กดถูกใจ กดติดตาม กดไลค์กดแชร์ในช่องครูลี JO1 Official สวัสดีค่ะ